สาวอังกฤษเปิดโลกอาหารไทยครั้งแรก สุดทึ่งคนไทยนั้นทำอาหารรสชาติแบบนี้ออกมาได้ยังไง ถ้าคุณนั้นคิดว่าการกินอาหารวันละสามมื้อนั้นมันเยอะแล้ว ลองมาดูคลิปนี้ดู Izzy stickland สาวสวยชาวอังกฤษ วันนี้เธอจะพาพวกเราไปตะลุยพิสูจน์อาหารกลางกรุงเทพ กับภารกิจตระเวนกินที่บอกได้เลยว่าไม่กินจนพุงแตกก็ไม่มีวันหยุด เธอนั้นได้ป่าวประกาศออกไปว่าวันนี้ต้องลองให้ได้อย่างน้อย วันนี้ สิบห้า เมนูตั้งแต่มื้อเช้าในโรงแรมสุดหรูยันสตรีทฟู้ดข้างทางที่เผ็ดจนแทบน้ำตาไหล แล้วใครจะไปรู้ว่าสาวร่างเล็กแบบนี้จะกินได้จุขนาดนี้ เรานั้นเตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เธอนั้นจะพาเราไปกินแบบ non-stop ในแบบฉบับของ Izzy stickland ครับ และเรื่องราวการเดินทางของเธอในวันนี้ที่กรุงเทพนั้นมันจะเป็นอย่างไร เธอนั้นจะพูดว่าอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลย โดยที่เปิดคลิปวิดีโอมา เราจะเห็นอีซี่นั่งพักผ่อนอย่างสบายอารมณ์ บรรยากาศที่ดูร่มรื่นมากครับ โดยเธอนั้นได้ทักทายพวกเราด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม พร้อมกับเธอนั้นบอกว่า คืนนั้นฉันนอนเต็มอิ่มมากเลยค่ะ ฉันนอนไปเกือบจะสิบชั่วโมงเลยแหละ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์สุดๆ เธอนั้นไม่ค่อยได้นอนเต็มอิ่มขนาดนี้มาก่อนเลย ส่วนมากนั้นเธอจะยุ่งกับงานเป็นส่วนใหญ่ ไม่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อนที่เต็มที่ ซึ่งแอดมินก็มองว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ วันนี้เธอนั้นจะต้องใช้พลังงานเยอะมากจริงๆ ในขณะที่เธอกำลังจิบน้ำกระเจี๊ยบสีแดงสดใสอยู่นั้น เธอนั้นก็ได้โชว์จานอาหารเช้าให้เรานั้นได้ดู มันมีทั้งติ่มซำ ฮักเกาและบะหมี่ผัด เธอนั้นได้เล่าด้วยความตื่นเต้นว่า ตอนนี้ฉันนั้นได้ดื่มน้ำกระเจี๊ยบ และมีติ่มซำเป็นมื้อเช้า แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือ แผนการเดินทางของเธอจากนี้ครับ อีซี่ เธอได้เล่าว่าหลังจากที่เธอกินอาหารเสร็จแล้ว เธอตั้งใจจะไปออกกำลังกายที่ยิมสัก ยี่สิบ นาที วันนี้นั้นเธอมีทัวร์ที่จะออกไปตะลุยกินครั้งใหญ่ที่เรียกว่า A Chef's Tour Bangkok เธอนั้นได้เหตุผลติดตลกตลกไปว่า ฉันนั้นอยากจะไป burn ไขมันออกสักหน่อย เพื่อที่หลังจากนี้ฉันจะได้กินทุกอย่างที่ขวางหน้า และมันจะทำให้เธอนั้นจะไม่ได้รู้สึกผิดเลยแม้แต่นิดเดียว หลังจากที่เธออิ่มหนำสำราญจากมื้อเช้าเสร็จ เธอก็ให้เราชมวิวรอบๆที่เตรียมไปด้วยต้นมะพร้าวและสระว่ายน้ำ โดยเธอนั้นบอกว่านี่แหละ คือมีเหตุผลที่เธอนั้นรักเมืองไทยมาก การตื่นนอนตอนเช้า แล้วมาพบกับบรรยากาศแบบนี้มันดีต่อใจจริงๆ ตัดภาพมาอีกที อีซี่เขานั้นมาโผล่ที่ย่านการค้าใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครครับ เธอนั้นได้เริ่มทัวร์ผ่านเอเจนซี่ชื่อว่า White Agency White Bangkok ซึ่งไกด์นำเที่ยวได้บอกกับเธอว่าอย่างน้อยต้องได้ลองให้ครบ สิบห้า จาน โดยเธอนั้นได้อุทานออกมาเลยครับว่าพระเจ้าแล้วจะให้ฉันนั้นกินมื้อเช้ามาทำไมเนี่ย เมนูแรกที่ประเดิมก็คือเกี๊ยวกรอบในน้ำซุปต้มยำสูตรเข้มข้น ซึ่งหน้าตามันนั้นก็ดูน่ากินมาก มีทั้งหมูสับ พริกสดและเกี๊ยวทอด พอเธอได้ลองชิมครั้งแรกมันถึงกับทำให้เธอนั้นตาโต เธอนั้นได้พูดออกมาว่ามันรสชาตินี้ดีมากเลยค่ะ มันมีความหวานหวานเปรี้ยวๆของน้ำต้มยำ แล้วเกี๊ยวนี้มันก็กรอบสุดๆ นอกไปจากนั้นเธอยังย้ำอีกนะครับว่านี่มันแค่เริ่มต้นเองนะ เธอนั้นก็รู้สึกผิดที่เธอกินมื้อเช้ามาซะเยอะ แต่ท่านผู้ชมเชื่อเถอะครับว่าคนรักการกินอย่างเธอคงจะไม่มีทางยอมแพ้ง่ายๆแน่นอน ความสนุกของทริปนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกินเท่านั้นนะครับ แต่คือการเดินทาง อีซี่นั้นพาเราลงเรือคลองแสนแสบเพื่อที่จะเดินทางไปยังจุดหมายต่อไป เธอนั้นได้ถ่ายให้เราเห็นบรรยากาศสองข้างทางและวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นที่นี่ พร้อมกับข้อความประกอบบอกว่า เรากำลังมุ่งหน้าไปสถานที่ต่อไปด้วยเรือแม่น้ำค่ะ วันนี้มันจะดูวุ่นวายไปเล็กน้อย แต่เธอนั้นก็ดูท่าทีว่าจะสนุกมากๆครับ เมื่อเรือพาเธอมาถึงจุดหมาย เธอก็ได้ขึ้นฝั่งแล้วก็พาเราเดินผ่านตลาดขายส่งเสื้อผ้า บรรยากาศที่นี่นั้นเต็มไปด้วยเสื้อผ้าเด็ก และชุดคริสต์มาสที่เธอนั้นแอบแซวว่ามันน่ารักดี จากนั้นเธอก็เดินมาเจอกับร้านแผงขายข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกและกล้วยที่ย่างบนเตาถ่านร้อนๆ มันมีกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว อีซี่เล่าว่าไกด์บอกกับพวกเธอว่านี่คือข้าวเหนียวที่มีไส้เผือกกับกล้วยค่ะ โดยมันจะถูกห่อด้วยใบตองแล้วก็นำไปย่างให้เกิดกลิ่นหอม ซึ่งเป็นของหวานที่คนส่วนใหญ่นั้นนิยมนำมากินเล่นแบบเพลิดเพลิน จากนั้นเธอก็ได้ไปขึ้นรถตุกๆ เพื่อเดินทางต่อ เธอบอกว่า ไม่คิดเลยว่าวันนี้เธอนั้นจะได้ลองขึ้นตุกๆ ที่เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวด้วย บรรยากาศบนรถที่ซิ่งไปตามถนนในกรุงเทพ พร้อมเสียงเพลงที่มีเบสหนักๆ มันทำเอาเธอนั้นร่าเริงสุดๆ เมื่อมาถึงที่ร้านอาหารถัดมา อีซี่ก็ได้ลองชิมข้าวเหนียวปิ้งที่ซื้อมาครับ เธอนั้นได้หยิบไส้เผือกขึ้นมาลองชิมดูแล้ว เธอนั้นก็บอกว่าเวลากินไปแล้วนั้นมันจะได้กลิ่นหอมของการย่างถ่านที่ติดมากับตัวข้าวเหนียวเลยค่ะ รสชาติของมันนั้นนุ่มนวลมาก ถัดมาก็เป็นเมนูที่เธอนั้นได้สั่งเอาไว้ก็คือเมนูหอยทอดนั่นเองครับ หน้าตาของมันดูเหลืองกรอบเสิร์ฟพร้อมซอสพริก เธอรีวิวอย่างตรงไปตรงมาว่ามันแปลกใหม่สำหรับเธอมาก รสชาติของมันเหมือนกับแพนเค้กแต่ว่ามีกลิ่นคาวเพราะว่ามีหอยแมลงภู่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่จานที่เธอนั้นชอบที่สุดในวันนี้ แต่ว่ามันก็ดี ส่วนใหญ่เธอนั้นชอบอะไรที่มีรสจัดมากกว่านี้อีกหน่อย แต่โดยรวมนั้นมันก็โอเคนะ เมื่อกินคู่กับซอสพริกที่เขานั้นให้มา ระหว่างทางที่เธอเดินไปยังจุดต่อไป เธอก็สะดุดตากับผลไม้ไทยแปลกๆ อย่างสละและแก้วมังกร เธอนั้นดูตื่นตาตื่นใจกับของกินที่หลากหลายของบ้านเรามากจริงๆครับ จุดนี้ถือเป็นจุดพีคจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ อีซี่พาเราเข้าไปในร้านข้าวแกงที่มีหม้ออาหารเรียงรายอยู่เต็มไปหมด เธอนั้นได้ลองสั่งมาลองกินดูหลายอย่างมาก ทั้งไข่พะโล้ แกงเขียวหวานเนื้อ พะแนงไก่และคั่วกลิ้งหมู เธอบอกว่าพะแนงไก่นี่มันอร่อยสุดๆเลยค่ะ รสชาติของมันกำลังดีไม่เผ็ดมากจนเกินไป แต่ในขณะเดียวกันเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้ชิมแกงเขียวหวานเนื้อเล เพราะว่าเธอนั้นไม่กินเนื้อวัว ส่วนเมนูที่ทำให้เธอถึงกับหน้าแดงและต้องปาดเหงื่อคือคั่วกลิ้ง เธอเล่าว่าเมนูหมูสับเผ็ดนี่คือใส่พริกมาแบบไม่อั้นเลยค่ะ มันเผ็ดจนทำเอาฉันนั้นแทบบ้าคลั่งเลยล่ะ นอกจากนี้เธอยังได้ลองชิมไข่พะโล้ด้วย เธอบอกว่าถึงแม้ว่าเธอนั้นจะไม่ค่อยชอบ texture ของไข่สักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ซอสมันมีความหวานหวานๆเค็มๆ และความกรอบของหอมเจียวที่โรยหน้ามานั้น มันทำให้จานนี้มันพิเศษ การเดินทางของเธอนั้นยังไม่จบเพียงพอครับ อีซี่พาพวกเรานำขึ้นรถเมล์เพื่อมุ่งหน้าไปยังตลาดนางเลิ้งครับ เธอนั้นได้เขียนบรรยายว่าเธอชอบมากที่ได้ลองการเดินทางในหลายรูปแบบในทริปนี้ เมื่อเธอเดินทางมาถึงที่ตลาดนางเลิ้ง เธอนั้นก็ได้พาเราไปชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่ในวันที่สวยงาม ก่อนที่เธอนั้นจะเข้าไปในร้านอาหารที่มีรูปเจ้าของร้านเก่าติดอยู่ข้างฝาผนัง เธอนั้นได้เล่าด้วยความทึ่งว่าร้านนี้นั้นมันเปิดมานานกว่า แปดสิบ ปีแล้ว ที่นี่นั้นมันเป็นร้านที่เก่าแก่และมหัศจรรย์มาก เมนูที่นี่ก็คือเป็ดพะโล้สูตรดั้งเดิมและหมูกรอบ เสิร์ฟพร้อมน้ำซุปที่เคี่ยวจนเข้มข้น อีซี่นั้นเขาบอกว่าเป็ดมันเนื้อนุ่มมาก มันเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสรสหวาน ส่วนหมูกรอบนี่ก็กรอบสมชื่อจริงๆค่ะ น้ำซุปเป็ดก็คล่องคอมาก ที่ตลกที่สุดคือ เธอถ่ายรูปไกด์ที่ถือกล่องทิชชู่ไว้บนหัวตลอดเวลา เพื่อไม่ให้ลูกทัวร์นั้นเดินหลง เธอนั้นบรรยายแบบขำๆว่าไกด์นำเที่ยวนั้นเขาชูกล่องทิชชู่เพื่อให้พวกเราไม่หลงทางค่ะ ซึ่งมันก็เป็นภาพที่น่ารักดีครับ จากนั้นอีซี่เดินสำรวจมาเจอกับตรอกซอยที่เต็มไปด้วยร้านขายลอตเตอรี่และบ้านเรือนไม้เก่าแก่ เธอเดินมาเจอกับคุณลุงกำลังเป่าฮาร์โมนิก้าอยู่ข้างทาง เธอหยุดฟังแล้วก็บอกว่าบรรยากาศที่นี่มันช่างคลาสสิกมากจริงๆครับ เมื่อเดินเข้าไปในใจกลางตลาดนางเลิ้ง เธอก็ต้องเจอกับเรื่องตะลึงครับ นั่นก็คือการแสดงลิเกบนเวทีกลางตลาด เธอนั้นบอกว่าฉันนั้นไม่รู้เลยว่าพวกเขานั้นกำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะสังเกตเห็นพวกเราด้วยนะ นักแสดงหันมาทักทาย พบเธอพูดคำว่า hello เป็นภาษาอังกฤษทำเอาอีซี่เขานั้นชอบใจแล้วบอกว่า ดูเหมือนฉันจะได้แฟนในอนาคตเป็นลิเกซะแล้วนะต่อมาเธอนั้นก็มาเจอกับร้านขายเมี่ยงคำครับ เธอได้เห็นวิธีการห่อใบชะพลูที่ใส่กับมะพร้าวคั่ว ถั่วตัดและก็เครื่องเคียงต่างๆ เธอนั้นถามไกด์ว่าต้องกินหมดคำเดียวเลยไหม ส่วนไกด์นั้นก็ได้ confirm ว่าต้องกินทั้งคำเพื่อที่จะได้ลิ้มลองรสชาติที่สมบูรณ์ โดยอีซี่นั้นเขาได้สั่งแบบไม่เผ็ดไปครับ แต่ดูเหมือนว่าจะมีการสื่อสารผิดพลาด เธอกัดเข้าไปคำโตๆ แล้วภาพที่เห็นคือ เธอนั้นเริ่มที่จะหน้าเปลี่ยนสี เธอนั้นได้รีบหยิบทิชชู่มาซับและพยายามที่จะใจเย็น เธอนั้นได้บรรยายว่าพวกเขาหยิบผิดอันมาให้ฉันแน่ๆเลย ฉันขอแบบไม่เผ็ด แต่สิ่งที่ฉันได้มานั้นคือพริกมาแบบจัดเต็ม นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่ฉันได้ลองกินอะไรแบบนี้ แม้ว่าเธอนั้นจะเผ็ดจนแทบน้ำตาคลอ แต่เธอนั้นก็ยังยิ้มได้ และเธอนั้นก็ขำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ หลังจากนั้น เธอก็หาอะไรเพื่อที่จะดับความเผ็ดจากเมี่ยงคำอีซี่ เธอนั้นก็มาต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรที่มีทั้งลูกชิ้นหมู หมูชิ้น และหมูแผ่นสไตล์ไทย เธอบอกว่าจานนี้คือเมนูหนึ่งเป็นเมนูโปรดของฉันเลยค่ะ รสชาติของน้ำซุปนั้นมันทั้งเข้มข้นและกลมกล่อมมาก นอกเหนือจากนั้นเธอยังได้ดื่มน้ำตะไคร้เย็นๆที่เธอชมว่า อันนี้มันเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยคืนความสดชื่นได้ดีมากที่สุดที่เคยกินมา หลังจากเจอศึกหนักมาทั้งวันก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของทัวร์ที่อีซี่นั้นรอคอยนั่นก็คือของหวานครับ เธอนั้นได้ถ่ายโชว์ให้ดูตั้งแต่สาคูไส้หมูและขนมครกที่มีรสหวานมัน เธอเล่าว่าขนมครกนี้ฉันกินไปประมาณ หก ชิ้นได้มั้ง เพราะว่ามันมีรสชาติที่อร่อยและมันก็หยุดกินไม่ได้เลย แต่สิ่งที่ทำให้เธอถึงกับอุทานออกมาว่า สิ่งที่เป็น the best ที่สุดก็คือวุ้นกะทิใบเตยครับ เธอนั้นได้ถ่ายให้เห็นวุ้นสีเขียวขาวใสที่เธอใช้ช้อนตักกินอย่างมีความสุข เธอบอกว่าฉันนั้นกินหมดไปหลายถ้วยเลยค่ะ ขนมนี้มันทำให้เธอนั้นติดใจสุดๆ รสชาติของใบเตยกับกะทิมันเข้ากันได้ลงตัวมาก เธอยังได้ลองผลไม้อย่างลำไยที่เธอเปรียบเทียบว่ารสชาติมันคล้ายๆกับลิ้นจี่และของหวานอื่นๆที่หลายอย่างจนจำแทบหมด ช่วงปิดท้ายคลิปเธอนั้นได้สรุปทริปสุดประทับใจก่อนที่จะปิดคลิป อีซี่เขานั้นได้สรุปให้เราได้ฟังว่าทัวร์ครั้งนี้นั้นมันสุดยอดมาก เธอนั้นได้ลองกินอาหารมากมายเกินที่เธอคิด เธอนั้นได้เห็นแง่มุมต่างๆของกรุงเทพที่ไม่ได้มีแค่ห้างสรรพสินค้า แต่ที่นี่นั้นยังมีวัฒนธรรมและรสชาติอาหารที่ลึกซึ้ง เธอนั้นรู้สึกประทับใจกับประเทศไทยแห่งนี้มาก ถ้าเธอนั้นได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ประเทศไทยอีกครั้ง เธอนั้นจะพาครอบครัวของเธอนั้นได้ลองมาสัมผัสกับประเทศไทยดู แล้วมันจะต้องทำให้ครอบครัวของเธอนั้นตกหลุมรักประเทศไทยอย่างเธอแน่นอน และคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง MouthMoy กันด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ